มามาเข้าห้องกันได้แล้วนักเรียน วันนี้พวกเรามาต่อกันเรื่องการแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานเหมือนเดิม แต่จะเป็นในเรื่องของผังงานแบบโครงสร้างทางเลือกนะครับ 2. ผังงานแบบโครงสร้างทางเลือก หรือ selection structure เป็นผังงานที่ใช้แสดงทางเลือกในการตัดสินใจ หรือ decision เป็นขั้นตอนการทำงานที่ต้องมีการตัดสินใจ เพื่อเลือกวิธีการประมวลผลขั้นต่อไป และจะมีบางขั้นตอนที่ไม่ได้รับการประมวลผล การตัดสินใจอาจมีทางเลือกสองทางหรือมากกว่าก็ได้ ตัวอย่างผังงานแบบโครงสร้างทางเลือก 1. แปรงฟัน 2. ล้างหน้า 3. อาบน้ำ 4. ถูสบู่ 5. อาบน้ำล้างสบู่ 6. ถ้าล้างสบู่หมดให้หยุดล้างสบู่ ถ้าสบู่ยังไม่หมด ล้างจนกว่าสบู่จะหมด 7. เช็ดตัว เรามาดูกันว่าถ้าจะแปลงข้อมูลที่เป็นข้อความมาเป็นสัญลักษณ์จะเป็นแบบไหนกันบ้าง เรามาชมกันครับ 1. แปรงฟันใช้สัญลักษณ์ Process การดำเนินงานหรือการประมวลผล 2. ล้างหน้าใช้สัญลักษณ์ Process การดำเนินงานหรือการประมวลผล 3. อาบน้ำใช้สัญลักษณ์ Process การดำเนินงานหรือการประมวลผล 4. ถูสบู่ ใช้สัญลักษณ์ Process การดำเนินงานหรือการประมวลผล 6. ล้างสบู่หมดเป็นการตัดสินใจว่าได้ทำการล้างสบู่หมดแล้วหรือไม่ ใช้สัญลักษณ์ Decision การตัดสินใจ 7. เช็ดตัวใช้สัญลักษณ์ Process การดำเนินงานหรือการประมวลผล หลังจากที่เราชมการใช้สัญลักษณ์ในแต่ละการทำงานแล้ว เรามาชมการแสดงผังงานแบบโครงสร้างทางเลือกกันเลยครับ เมื่อนำสัญลักษณ์มาต่อกันจะได้แผนผังดังนี้ เริ่มต้นด้วย การเริ่มต้น ต่อมาเป็นแปรงฟัน ต่อมาเป็นอาบน้ำ ต่อมาเป็นถูสบู่ ต่อมาเป็นอาบน้ำล้างสบู่ ต่อมาเมื่อเจอสัญลักษณ์การตัดสินใจให้คิดเสมอว่าจะมีการทำงานที่จริงและเท็จอยู่เสมอ ในการทำงานนี้จะถามว่าถ้าหากล้างสบู่หมดจริง ให้ทำงานต่อที่การเช็ดตัว แต่ถ้าหากยังล้างสบู่ไม่หมด จะกลายเป็นเท็จให้กลับไปล้างสบู่จนกว่าจะหมด โดยโยงเส้นทิศทางการทำงานหรือ flow line ได้ดังนี้ และจบการทำงานทั้งหมด โดยใช้สัญลักษณ์สิ้นสุดการทำงาน